สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ท่านใดที่ได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่อง Smile Payakorn ก็อยากจะให้คุณนั้นดูที่ลัคนา ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ทราบลัคนาและไม่รู้เวลาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ เราจะเน้นพูดถึงโชคลาภของแต่ละลัคนาราศีว่าสิ่งใดบ้างที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้ก่อเกิดโชคลาภแก่ดวงชะตาของคุณในช่วงวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2567 นี้ค่ะ โดยที่แต่ละลัคนาราศีนั้นก็มักจะมีเรื่องราว มีเหตุการณ์ หรือประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งก็จะมีทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปค่ะ แต่ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องโชคลาภหรือความโชคดีของแต่ละลัคนาราศีนั้น ก็จะกล่าวได้ว่ามักจะมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกันสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจึงมาพิจารณาค่ะว่าสิ่งที่จะกระตุ้นให้ก่อเกิดโชคลาภสำหรับตัวคุณนั้นจะมีโอกาสเป็นด้านใดได้บ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นในระยะวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2567 อิทธิพลจากดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนอริของคุณได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแต่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นเป็นราชาโชคนะคะและดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็ยังได้ร่วมกันกับดาวพระพุธและร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งดาวพระอาทิตย์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาเช่นกัน ดาวพระเกศยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมังกรอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาจึงถือว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดีอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะดาวพระเกศถือเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวของเซนส์ลางสังหรณ์และถือว่าเป็นดาวเทวดาค่ะมากระตุ้นอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาแบบนี้ย่อมส่งเสริมสิ่งดีๆเกี่ยวกับการเงินการทองให้กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ส่วนดาวพระอังคารนะคะดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสและร่วมกันกับดาวมฤตยูหากเราจะพิจารณาโดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูสิ่งที่ก่อเกิดโชคลาภให้แก่ตัวคุณนั้นมักจะมาจากเรื่องราว3ประการดังต่อไปนี้ ประการที่1นะคะประการแรกดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์ต่างถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความดีความชอบเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งนั้นค่ะแต่ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาในจังหวะนี้นะคะสิ่งที่จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีธนูก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดความโชคดีคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของมรดกที่ทางหรือการได้รับบางสิ่งบางอย่างมาซึ่งอาจจะเป็นสิ่งใหม่แต่คุณต้องมีการแลกเปลี่ยนหรือสูญเสียบางสิ่งไปเช่นกัน เพื่อให้ชาวลัคนาราศีธนูมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกค่ะไม่ว่าจะเป็นหลักทรัพย์ที่ทางหรือมรดกทางการงานในแง่มุมของตำแหน่งได้รับคำชมได้รับเงินเดือนได้รับโบนัสพิเศษแต่มันต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างไปซึ่งอาจจะสร้างความกดดันหรือความเครียดให้กับชาวลัคนาราศีธนูก่อนมันเหมือนเป็นทุกขลาภนะคะแต่อีกในหนึ่งมันก็เป็นเหมือนกับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเช่นกันส่วนในแง่ของมรดกที่ทางนะคะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้ที่ดินจะได้มีการจัดสรรปันส่วนที่ทางต่างๆคุณพ่อคุณแม่อาจจะโอนที่ทางให้หรือให้คุณสืบทอดธุรกิจกิจการจากที่บ้านลักษณะนี้เป็นต้นแต่มันก็มีเกณฑ์ที่แลกเปลี่ยนเข้ามาค่ะอย่างเช่นคุณอาจจะต้องเสียญาติผู้ใหญ่บางคนหรือคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันต้องคิดต้องตัดสินใจต้องลงมือทำเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ประมาณนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับสถานการณ์ได้บังคับให้คุณต้องตัดสินใจแบบนี้แต่คุณก็ได้รับมาในบางสิ่งบางอย่างแต่มันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องสูญเสียบางอย่างอย่างเช่นต้องออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลธุรกิจของที่บ้านหรือได้รับที่ดินได้รับมรดกก็จริงแต่ต้องสูญเสียญาติผู้ใหญ่คนที่เป็นที่รักของคุณไปนั่นเองค่ะ ประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสิ่งที่จะกระตุ้นให้ก่อเกิดโชคลาภต่อตัวคุณนั้นก็คือเรื่องการเงินการทองเป็นความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินนั่นเองค่ะข้อนี้ประการนี้นะคะอาจจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่เนื่องจากดาวพระเกตเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตามันจะให้ความหมายในเชิงที่ว่าชาวลัคนาราศีธนูจะมีข่าวดีด้านการเงินซึ่งเงินตรงนี้จะมาจากเส้นทางหรือช่องทางใดก็ได้ค่ะบางคนก็ได้ลาภลอยได้โชคฟลุกบางคนได้กำไรจากการทำธุรกิจจากการขายของบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนกำลังทำเรื่องในการกู้ขอสินเชื่อจากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านกู้สำเร็จหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนู สามารถที่จะคุยเจรจาผ่อนผันต่อรองเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินให้กับตัวคุณได้ไม่ว่าจะเป็นการขอลดราคาต่อราคาหรือการขอเลื่อนจ่ายอะไรบางอย่างแล้วทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวในระยะนั้นระยะหนึ่งลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีทางการเงินเช่นกันนะคะดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาววิญญาณธาตุดาวที่เกี่ยวข้องกับเซนส์ลางสังหรณ์โคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาแบบนี้สมัยอยากจะขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนูหมั่นทำบุญทำทานโดยการบริจาคทรัพย์บริจาคเงินเนี่ยแหละค่ะการทำบุญในช่วงนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นให้ก่อเกิดโชคลาภที่ดีต่อตัวคุณได้เช่นกันค่ะ สำหรับประการที่3นะคะสิ่งที่จะมากระตุ้นให้ก่อเกิดโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือเรื่องของบุตรบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณค่ะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีธนูแม้จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนอริก็จริงแต่ได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวธนูค่ะและดาวพระอังคารกับดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันด้วยนะคะตรงนี้จะยิ่งส่งเสริมทำให้ดาวพระอังคารมีกำลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นดาวพระอังคารเป็นดาวปุตตะปุตตะเองก็หมายถึงโชคลาภเล็กนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆเป็นลาภลอยก็ได้หรือเป็นความสำเร็จอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะก่อเกิดต่อตัวคุณในระยะนี้ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาจากปัญหาที่คุณรู้สึกว่าหาทางออกทางแก้ไม่ได้มืดแปดด้านอยู่ๆก็มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาอยู่ๆก็หาทางออกทางแก้ได้อยู่ๆก็มีตัวช่วยเข้ามามันจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเป็นบริวารเป็นลูกน้องนะคะเป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะที่จะเข้ามาส่งเสริมผลักดันหรือให้ไอเดียให้แนวคิดบางอย่างแก่ชาวลัคนาราศีธนูซึ่งสมัยก็มองด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าบริวารลูกหลานของคุณไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้แต่ต้องเป็นบุตรบริวารหรือลูกน้องที่มีปัญหากับคุณหรือเป็นลูกหลานบริวารที่เขาห่างไกลคุณหรือเป็นลูกน้องบริวารที่เขาป่วยไข้ไม่สบายคือจะต้องมีปัญหาติดตัวเขามาสักนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะมาสถิตอยู่ในเรือนอริจะเป็นลูกน้องบริวารที่ส่งเสริมเกื้อกูลคุณแบบนั้นอาจจะนำตัวเลขของเขาเหล่านั้นมาอาจจะไม่เกิดโชคแต่ถ้าเป็นลูกน้องบริวารที่กำลังมีปัญหากับคุณหรือคุณมีความเป็นห่วงเขาหรือเขาป่วยไข้ไม่สบายอยู่ในขณะนี้หรือเขามีเกณฑ์ที่จะต้องห่างจากตัวคุณในระยะนี้ตัวเลขเหล่านั้นแหละค่ะลองดูได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะสมัยก็ไม่อยากจะให้คุณงมงายหรือว่าเน้นหนักไปในด้านนี้มากจนเกินไปเอาแค่พอหอมปากหอมคอนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ต้องระมัดระวังก็ขอให้คุณรอบคอบ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีสติค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ